เก็บหัวกระเจียวครับ ไว้ ต้นฝนนี่ก็จะเอา หัวกระเจียวลกปลูก หัวกระเจียวหวานครับ กระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง นี่นะครับ ก็จะมีตาตุ่มตุ่มตา เบากลับกัน จากแง่งเดียวนะครับเราก็มาปลูกขยายพันธุ์โดยการใส่ถุงดำ ครับก็จะมีแง่ง แง่งเล็กๆนะครับจังสองสองแง่งนี้เราก็แบ่ง แบ่งแล้วก็ใส่ถุงดำ เราก็จะได้ หัว ไอ้ที่เป็นตุ่มๆเป็นติ่งๆนี่ก็คือ เขาจะเก็บน้ำไว้นะครับ ถ้าบ่มีตุ่มนี้ นะครับตุ่มนี้ ก็จะหัวเขาก็จะแห้งรีบนะครับปลูกบ่เกิด หัวเขาเริ่มแห้งนะครับเริ่มเหี่ยว นะครับติ่งที่เก็บน้ำเลี้ยงไว้นี่ เขาก็จะแตกหนอนะครับแตกหนอตรงนี้ แตกหนอตรงนี้นะครับที่มี ตุ่มตาอยู่ แล้วก็เก็บขยายพันธุ์ ช่วง ต้นฝนนะครับเดือน ถ้ารดน้ำ รดน้ำก็บ่เป็นหยังครับช่วงเมษาเนี่ยเขาก็ปลูกได้แล้ว นะครับ มกรากุมภามีนา มีนาเขาก็ลงได้ครับแต่เขาต้อง รดน้ำเอา นะครับนี่คือหัวกระเจียว จากยิ่งเงี้ยง เล็กๆนะครับเล็กๆเขาก็มาปลูก ใส่ถุงดำเพื่อจะประหยัดต้นทุน แต่ว่าลงทุนหลายกับบ่ไหวนะครับกิโลละ ร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะครับก็จะแตกเป็นเงี้ยงๆสองหัวจังสี่เขาก็แบ่ง แบ่งใส่ถุงดำออกนะครับ ก็จะได้ ต้นกระเจียว ไว้ขยายพันธุ์ ในปีต่อไปได้ เพิ่มปริมาณหลุมขึ้นอีกนะครับ ที่เขาก็แบ่งนะครับแบ่ง ผมเองก็ซื้อมาบ่หลายโลก็ปันพี่ปันน้องไปนะครับ เล็กๆจังสี่นะครับในเมื่อเขาเอาไปปลูกเขาก็จะ แตกขยายหัวคือขมิ้นนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาออกจากถุงดำ นะครับเพราะว่าถุงดำใบเล็กก็เลยต้องเก็บ เก็บหัวเขา เพื่อสิฤดูกาลต่อไปก็สิได้ กระเจียวเพิ่มขึ้นอีกนะครับหลายๆ ถ้ามีทุนเยอะเราก็สามารถสิลงทุนนะครับ สี่ห้าพันบาท เราก็จะได้สวนกระเจียวหวาน นะครับแต่ละปีก็ พอมีรายได้เสริมนะครับในหัวในสวน นอกจากเราเลี้ยงโคกระบือแล้ว เราก็เฮ็ด สวนประกอบไปนิดๆน้อยๆนะครับเพื่อจะได้กินเอง แบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับเก้าบาทยี่สิบบาท ก็พอได้นะครับเสาละ เสาละร้อยนี่นะครับได้แล้ว ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ที่ผมบี หักเงี่ยงเขาเล็กๆนะครับเงี่ยงเล็กๆสมีนะครับ เอามาแบ่ง แบ่งใส่ถุงดำ ก็ปล่อยให้เขาต้นแห้งต้นแห้งแล้วเขาก็เอาออกจากถุงดำมาใส่ลังไว้อย่างนี้แหละครับเอาไว้ในร่มอย่าไปตากแดด เดี๋ยวหัวเขาจะแห้งแต่อยู่ในร่มแล้วเขาจะงอกเอง เขาจะมีตุ่มตาจังซี่แหละครับ งอกขึ้นมาเขาก็เอาไปลงหลุมได้ ครับก็ ช่วงเดือน พฤษภามิถุนายนนี่ก็จะออกดอกนะครับถ้าเรารดน้ำ ถ้าเราปลูกเร็ว ผมบ่เน้น ปลูกเร็วปานใดครับเพื่อต้องการ ประหยัดเวลาในการให้น้ำเอาเวลาให้น้ำไป เฮ็ด รูปแบบอื่นนะครับสวน ผสม สำหรับพี่น้องที่ อยากจะปลูกไว้กินนะครับในพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ได้คือกันนะครับรสชาติดี นะครับกินสดก็ได้ ครับใส่ต้มใส่ยำ แจ่วป่น ถือว่า เป็นผักที่ ให้คุณประโยชน์ทางโภชนาการ ดอกดินก็ เอา มาให้พี่น้องได้เมืองกัน ครับสำหรับ มื้อนี้ ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับปีใหม่นี้ก็ให้พี่น้อง นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนปลอดภัยจาก พยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้พี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชม นะครับช่องดอกดิน ชาแนลโศกๆมันๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในปีหกห้าตลอดไปนะครับสวัสดีครับ